ค่ะ
ราศีพิจิกได้ไพ่จุกจิกจุกจิกนะครับเพราะนั่นคือราศีพิจิกเนี่ยช่วงนี้คุณจะเจอปัญหาจุกจิกกวนใจ
ยังไงเอ่ย วุ่นวายนิดนึง
บางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องจุกจิกยุ้มยิ้มยุ่งยุ่งยิ่งเข้ามาทำให้ไม่สบายอกสบายใจ
อืม อืม อืมฮึ
นะครับถ้าเป็นในเรื่องงานก็จะเจอปัญหาจุกจิกจุกจิกจุกจิกยุ้มยิ้มเข้ามาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดอะไรประมาณนี้เหมือนครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากอะไรประมาณนี้นะถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายแบบจุกจิกจุกจิกยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มเข้ามาทำให้มีค่าใช้จ่ายแบบ
อืม อ่า อืม
เหมือนจ่ายเล็กจ่ายน้อยจ่ายยิบจ่ายหย่อยอะไรประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเป็นในเรื่องความรักก็แน่นอนคุณอาจจะเจอรักสามเศร้ารักซ้อนซ่อนเงื่อนหรืออีกมุมหนึ่งก็คือคุณต้องระวังคนมีเจ้าของมีพันธะเข้ามาเกี่ยวพันนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือคุณจะมีเกณฑ์น้อยอกน้อยใจกับคนรักก็ได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้อีกด้านหนึ่งก็คือสุขภาพราศีพิจิกช่วงนี้ระวังเรื่องการเป็นหวัดหรือไม่ก็ระบบทางเดินหายใจนิดนึงนะครับตรงนี้นี่คือราศีพิจิกครับผม
อืม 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 พิจิกก็อาจจะมีหลายเรื่องหลายประเด็นให้คิดนะเพราะนั้นก็ควบคุมอารมณ์
ครับ
อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์เนาะ